ครับ ขาดคนหุงข้าว เดี๋ยวขอดื่มน้ำสักนิด
ดื่มน้ำครับน้ำธรรมดาเราดื่มได้ไหม
ดื่มไม่ได้ครับ
ต้องดื่มน้ำของ
ของ Workpoint
เวิร์คพอยต์ขอบคุณเวิร์คพอยต์ขอบคุณยุ้งข้าวเรคคอร์ดด้วยครับ นี่เนี่ยคนเราเนี่ยอยู่เป็นจะต้องอย่างนี้เนี่ยเวลาจะดื่มน้ำนี่เป็นไงกล้องนี่ต้องเห็นนะ ปรบมือสิครับปรบมือสิครับผม
ทำให้เรามีกินมีใช้
ใช่ คนเราอะถ้าเกิดเราไม่ลืม ถิ่นดินเดิมหรือว่าถิ่นผู้ที่สร้างเรามาหรือว่าให้โอกาสเราเนี่ยยังไงก็เจริญครับ
ขอบคุณครับ
ครับเช่นเดียวกับน้องตรงนี้นะครับตอนนี้นะครับก็มี ผู้ที่มีเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับให้การอุปถัมภ์มากมายนะครับดูแลน้องรักใคร่เมตตาน้องมาโดยตลอดครับผม ต้องขอบคุณท่านเจ้าภาพใหญ่ที่ใจดีที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับผม
ครับผม ขอบคุณทางด้านเจ้าภาพด้วยน่ารักมาก
นี่ครับที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับผม
ขอเสียงปรบมือให้เจ้าภาพหน่อยครับผม
ครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมาลัยด้วยนะฮะ อ่ะ สนุกกันต่อเลยไหมจ๊ะ อ่ะนะ มา ขออยู่ด้วยคนครับ